สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับเรื่องของสำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงมาช่วย guideline ในการเล่นสามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะ สำหรับทุกลิงก์นะครับโอเคก็เรามาเข้าสู่เรื่องของโปรแกรม pre-season เกมสุดท้ายนะครับที่เราพบกับราโยนะครับจบเกมเนี่ยเราเสมอกันไป1-1นะฮะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับในเกมนัดดังกล่าวนะเรื่องของการจัด11ตัวจริงกันก่อนนะครับ11ตัวจริงเนี่ยประกอบไปด้วยในรายของทอมฮีตันนะครับแล้วก็มีมาร์ติเนส โรนโด comeback กลับมาเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ครับก็ได้รับโอกาสนั่นแหละหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนะครับมีคริสเตียนเอริกเซนนะครับราเฟลวารานอเล็กเตเลสนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกเจมส์การ์เนอร์อิธานแลดไทชองกานาโชนะครับ แล้วก็มีในรายของนาธานบิชอปนะครับมาติโควาบายี่ วิลฟิสนะครับวิลแลนฮันนิมาลเมสบี้นะครับในรายของฮันสันนะครับแล้วก็ซาเวตนะครับซีดานอิกบาลอามัดแม็กซ์นิวโชราโชริติเล่นะครับก็สำหรับชุดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองก็ตามที่บอกกันไปนะครับและสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมที่น่าสนใจเนี่ยนะครับสำหรับครึ่งแรกกันก่อนนะครับข้อแรกนะฮะก็คือราโยเนี่ยได้ลุ้นประตูไปก่อนเลยนะครับในช่วงต้นๆครึ่งแรกเลยนะฮะแมนยูเนี่ยโดนเพรสหนักให้เห็นเหมือนกันนะครับในช่วงต้นครึ่งแรกนะแต่ก็ยังช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับในจังหวะที่โดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเพรสเข้ามานะครับ ข้อที่2เนี่ยกองกลางเนี่ยยังน่าเป็นห่วงครับเรื่องของการชะลอแล้วก็ทำลายเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามครับซึ่งก็อาจจะเนื่องจากว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ได้ส่งกองกลางประเภทที่เป็นสายเกมรับลงมานะครับซึ่ง list รายชื่อกองกลางที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแบบขับเคลื่อนตัวออกบอลทั้งนั้นครับพวกเจมส์การ์เนอร์เอริกเซนนะครับตอนนี้ฟาร์เบกซึ่งคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้แบบ มีคุณสมบัติที่เน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับเหมือนกับเฟสหรือว่าแม็กโทเมเนที่จะมีเรื่องของคุณสมบัติเกมรับหน่อยนะครับที่แบบสามารถไปตันได้อะไรทำนองนั้นนะครับทำให้การชะลอแล้วก็การทำลายเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่แดนกลางเนี่ย ยังดูแบบมีช่องโหว่อยู่นะครับอันนี้ก็เข้าใจกันได้อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นการเปิดโอกาสให้นักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นด้วยนะครับก็ต้องส่งลงเล่นกันไปนะครับส่วนข้อต่อมานะครับก็ต้องบอกว่าข้อที่3เนี่ยกานาโชดูทรงแล้วเนี่ย เป็นแนวทางที่ดีมากสำหรับนักเตะดาวรุ่งรายนี้ครับที่ได้เห็นฟอร์มเต็มๆนะฮะ อันนี้เรานับแค่ครึ่งแรกกันก่อนนะครับการไปกับบอลมีความเร็วกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียนะครับแต่ว่าต้องมีการปรับเรื่องของการออกบอลแล้วก็การตัดสินใจในบางจังหวะนะครับนะ แล้วก็ข้อที่4ครับพี่โดที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ เพิ่งกลับมาลงสนามครับอาจจะมีจังหวะที่ยังดูเหมือนแบบล้าๆไปบ้างนะครับนะขาดๆเกินไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมเกี่ยวกับสภาพร่างกายความฟิตเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งกลับมาลงซ้อมแบบหนักๆกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่นานนะครับแถมมีโอกาสยิงด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายก็พลาดกันไปนะครับแล้วก็รวมถึงการเคลื่อนที่กับการลงมาล้วงบอลถือว่ามีประโยชน์ต่อทีมมากนะครับในหลายจังหวะนะฮะถึงแม้ว่าจะมีข่าวการย้ายทีมเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเล่นแบบเต็มที่ยังมีแบบว่าแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอยู่นะในการลงเล่นในเกมแบบนี้นะครับนะส่วนข้อที่5ครับที่จะมีการเคาะกันมาในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแมนยูจะมีปัญหาในจุดที่ของการปฏิบัติต่อเกมนะครับแล้วก็ความต่อเนื่องของเกมการออกบอลยังมีขาดเกินในนัดนี้อาจจะเนื่องจากว่าเป็นผู้เล่นชุดผสมนะครับมีผู้เล่นดาวรุ่งพวกตัวสำรองบ้างนะครับบางรายก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยก็ได้รับโอกาสกันไปแล้วก็ บางรายเป็นตัวจริงลงเล่นพร้อมๆกันนะครับมันเป็นชุดผสมซะมากกว่าทำให้ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ ชุดนักเตะตัวจริงที่พบกับแอตมาดริดเนี่ยความต่อเนื่องของเกมเนี่ยมันแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วกันนะครับต้องใช้คำนี้แบบตรงๆกันเลยนะครับข้อที่6ครับฝั่งขวาของแมนยูเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับนัดนี้ไม่มีในรายของจาดอนซานโชนะครับการขึ้นเกมรุกแล้วก็ เรื่องของการเล่นเกมรับของอีธานแรดนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเอาเป็นว่าก็ยังน่าเป็นห่วงครับแถมโดนเจาะทางฝั่งขวาค่อนข้างเยอะนะในช่วงครึ่งแรกนะครับซึ่งอีธานแรดเนี่ยมีการปล่อยคู่แข่งให้ได้เล่นลึกเกินไปในหลายจังหวะนะครับแบบสุดเส้นแล้วก็ตัดเข้าไปข้างในแบบบ่อยๆนะครับส่วนเรื่องของเกมรุกเนี่ยยังพอเห็นจังหวะดีๆของอีธานแรดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในรายของไทชองเนี่ยนะครับโอเคเรามองกันได้ว่ามีความขยันช่วยทีมนะครับวิ่งวิ่งแบบลงมาช่วยเกมรับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับแต่ยังดูทื่อๆไปนะครับแล้วก็รวมถึงบางจังหวะเนี่ยยังมีการตัดสินใจที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับภาพรวมไทชองเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ผมขอควบไปที่ครึ่งหลังด้วยนะครับที่ไทชองภาพรวมได้รับโอกาสแบบเต็มๆเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับส่วนประเด็นที่7ในช่วงครึ่งแรกครับต้องบอกว่ายังมีจังหวะเฟ้อฟ้าในแดนตัวเองให้เห็นอยู่บ้างนะครับหน้ากรอบสี่เหลี่ยมของทีมเรานี่แหละนะครับ จังหวะแบบไม่ง่ายกลายมาเป็นจังหวะที่ยากเนี่ยนะฮะมันก็มีให้เห็นนะครับการประสานงานการแบบตะโกนบอกสั่งกันอย่างเงี้ยนะครับคือแบบบางทีประสานงานกันได้ไม่ดีก็เกิดจังหวะผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่8ที่ต้องพูดถึงกันครับก็คือเรื่องของเอริกเซนนะครับที่เล่นนิ่งเล่นเนียนนะครับตามสไตล์ของเจ้าตัวนะฮะ ได้ลุ้นจากลูกยิงนอกกรอบด้วยนะครับเฉี่ยวเสาออกไปสำหรับเอริกเซน ส่วนในรายของมาร์ติเนสเนี่ยต้องบอกว่าตามสไตล์เลยครับตัวเล็กใจใหญ่เร็วนะครับแล้วก็กัดไม่ปล่อยนะฮะอย่างที่เราได้เห็นตามคลิปหรือว่าตามถ่ายทอดสดตอนที่เขาเนี่ยเล่นให้กับทางอาแจกเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะความเร็วของเจ้าตัวเนี่ยความคล่องของเจ้าตัวเนี่ยช่วยทีมได้เยอะนะครับนะสุดท้ายครับสำหรับครึ่งแรกเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับมีโอกาสบุกเข้าใส่มีโอกาสจบแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับเกมนัดนี้นะฮะส่วนครึ่งหลังครับก็มีการถอดโรนัลโดออกจากทีมนะครับเหตุผลก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่พี่โดเราเนี่ยเพิ่งกลับมาลงสนามนะครับลงสนามการฝึกซ้อมต่างๆก็อาจจะยังไม่ฟิตหรือว่าเหตุผลต่างๆนานาแหละนะฮะแล้วก็มีการส่งอามัดเดียโลลงมาแทนนะครับข้อ2เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยหลังจากที่เริ่มเกมได้ไม่นานในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับแมนยูก็มายิงขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับจากจังหวะที่เตเลสเนี่ยเติมขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสส่องไกลโกเนี่ยก็ปัดออกไม่ดีนะครับมาเข้าทางอามัดเดียโลที่ซ้ำกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับอาจจะยังแบบหาจุดเด่นแบบสุดๆไม่ได้นะครับแต่ว่าจังหวะที่ผมชอบเนี่ยก็คือจังหวะที่ไล่กดดันคู่แข่งในแดนหน้านะครับแล้วก็เข้าหนักๆเข้าเน้นๆแล้วก็พยายามกู้บอลกลับมาให้ทีมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในจังหวะเนี้ยดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยให้เห็นบ่อยเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจเรื่องที่4ครับแมนยูเนี่ยมาเสียประตูในจังหวะที่มันคล้ายๆแบบเดิมอ่ะปล่อยให้คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แนวรับของเราเนี่ยมีจังหวะถอยอีกแล้วนะฮะในจังหวะที่แนวรุกฝ่ายตรงข้ามจี้เข้ามาแล้วก็ถอยนะฮะบวกกับจังหวะที่ทอมฮิตันปัดไปแล้วฝั่งขวาเนี่ยมันโล่งเลยครับอันนี้ก็เป็นการประสานงานแนวรับที่มีข้อผิดพลาดแล้วก็เหมือนกับยืนเหม่อด้วยไม่ได้ดูตัวฝั่งตรงข้ามที่เติมขึ้นมาหรือว่าแนวรุกฝั่งตรงข้ามที่เติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปแบบโล่งๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องไม่แก้ไขกันนะครับ เรื่องที่5ครับครึ่งหลังก็ดูเหมือนว่าแนวรับเนี่ยจะดูหลวมๆไปแล้วในบางจังหวะนะครับต้องจัดการกับจังหวะที่มีการแบบว่า เอาแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยเติมขึ้นสูงนะครับแล้วก็โดนสวนกลับเนี่ยเราจะได้เห็นบ่อยครั้งว่าเราจัดการไม่ค่อยได้นะเราต้องจัดการให้มันเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย เราต้องเจอแน่นอนครับพวกแบบตัวเร็วๆกว่านี้นะฮะในการแบบโดนสวนกลับนะครับต้องจัดการอย่างไรนะฮะต้อง รอดูเทนฮากกันนะครับแล้วก็เรื่องที่6เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรบือหวามากมายแล้วนะครับเกมรุกก็ดูเบาไปเยอะนะครับซึ่งมองได้ว่ามันอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้รับโอกาสซะมากกว่านะครับในช่วงครึ่งหลังละนะฮะเพราะว่าตัวหลักๆตัวซีเนียร์บางรายเนี่ยก็โดนถอดออกไปแล้วนะครับซะเยอะเลยโรโดเอริกเซนมาร์ติเนสนะครับหลายคนก็โดนถอดกันออกไปนะครับส่วนในบรรดาดาวรุ่งอย่างเช่นพวกซีดานอิกบาวนะครับอามัดเดียโลเนี่ยลงมาถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะแล้วก็ในรายของเจ้าหนูอารอนนะครับอิซัคเฮนเซนอารอนนะฮะมีเวลาให้เห็นอยู่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าดูทรงบอลเนี่ยดูการเคลื่อนที่การไปกับบอลสไตล์การเล่นเนี่ยน่าผลักดันพอสมควรนะครับอันนี้ก็ในมุมมองผมนะครับ แล้วก็ในรายของเจมส์การ์เนอร์นัดนี้ก็ได้เห็นเต็มๆเยอะพอสมควรนะหลายนาทีครับก็ด้วยบทบาทที่ผมมองว่าอาจจะยืนลึกไปหน่อยนะครับแล้วก็เน้นการปัดกวาดซะเยอะนะการเข้าหนักๆเน้นๆเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะทำให้ไม่ได้เห็นการออกบอลแบบสวยๆงามๆนะครับการคุมจังหวะดีๆจากเด็กคนนี้สักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดดูภาพรวมตั้งแต่เขาปล่อยยืมตัวเนี่ยคือถ้าถามว่าเก็บเอาไว้ใช้งานเองได้ไหมผมว่ามันก็น่าจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองแหละนะฮะก็ดูที่จะพร้อมใช้งานอยู่ในรายของเดมาเบสบี้โชไดโชชิเล่เนี่ยนะครับเวลายังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะในเกมวันนี้แต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมก็มองว่ายังธรรมดานะเราไปดูจากเกมมันก่อนพวกเมสบี้อย่างเงี้ยนะครับยังธรรมดายังดูแบบทื่อๆไปหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูในชุดเยาวชนเนี่ยสองคนนี้โดดเด่นมากนะพอขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันคนละแบบเลยมันดูธรรมดาไปหน่อยสำหรับมุมมองผมนะครับแล้วก็อาจจะถึงขั้นโดนปล่อยยืมตัวหรือเปล่านะครับมีโอกาสปล่อยสูงเหมือนกันนะเพราะว่าข่าวก็มีเหมือนกันนะครับสุดท้ายครับที่มาพูดถึงกันเนี่ยก็คือ จบเกมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีอีกเกมนะผมมองอย่างนี้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ใช้ชุดผสมลงเล่นนะครับเราจะได้เห็นว่าขุมกำลังภาพรวมเนี่ยเป็นอย่างไรดาวรุ่งรายไหนพร้อมใช้งานนะครับดาวรุ่งรายไหนยังไม่พร้อมนะครับก็อาจจะมีการโดนปล่อยกันไปก่อนไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมกันไปก่อนนะครับพวกบรรดาตัวสำรองเป็นอย่างไรนะครับตัวหลักที่สนิมเกาะเป็นอย่างไรก็ได้เห็นฟอร์มกันก็ถือว่าเป็นเกมที่ถือว่าเป็นบททดสอบที่ผมว่าใช้ได้เลยนะครับในเกมวันนี้แล้วก็เราจะได้เอาไปแก้ไขกันนะครับโอเคภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับที่ผมมีการเคาะประเด็นกันออกมานะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชของแมนยูนะครับที่มีการ confirm ล่าสุดนะครับซึ่งก็เป็นทีมงานชุดใหญ่ของแมนยูนั่นแหละนะครับแน่นอนครับว่าข่าวที่ออกมาเมื่อวานก่อนเนี่ยมีการ confirm ในเรื่องของการเพิ่มเบนนี่แมคคาที่เข้ามาเป็นทีมงานโค้ชชุดแรกนะครับก็ยังมีข้อสงสัยกันเข้ามานะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเบนนี่แมคคาที่เพิ่มเข้ามาในทีมงานชุดแรกก็จริงแต่เขาจะมีบทบาทอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งจริงๆผมได้มีการอธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะฮะสำหรับโค้ชใหม่รายนี้นะครับเบนนี่แมคคาร์ธีเนี่ยแน่นอนครับว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของการ train เกมรุกนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งหรือว่าพูดง่ายๆว่าพวกเกมรุกเนี่ยเขาจะเป็นคนคอย train เป็นพิเศษ นี่คือหน้าที่หลักๆนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งของพวกแนวรุกหรือโดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้านะครับที่ต้องมีการยืนพื้นที่ให้ดี ยืนให้ถูกตำแหน่งเรื่องของการเข้าทำเรื่องของการจบสกอร์มีส่วนนะครับที่จะต้องมีการ train กันนะครับส่วนเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับโค้ชหลักชุดเดิมอยู่แล้วก่อนหน้านั้นน่ะที่มีการแต่งตั้งกันเข้ามาเนี่ยก็ประกอบไปด้วย ในรายของมิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะครับสตีฟแมคคลาเรนนะแล้วก็มีเอริกแรมซี่นะแล้วก็มีพวกริชาร์ดฮาร์ติสแล้วก็ เคกมอสันที่เป็นผู้รักษาประตู ซึ่งมันแยกกันออกมาได้ตามนี้ครับ ผู้จัดการทีมนะครับเป็นเอริกเทนฮากผู้ช่วยผู้จัดการทีมเป็นมิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะครับแล้วก็สตีฟแมคคลาเรน2คนนะครับแล้วก็มีโค้ชทีมชุดใหญ่ก็คือเอริกแรมซี่ดาเรนเฟเชอร์ เบนนี่แมคคาที่ที่เพิ่งเพิ่มกันเข้ามา แล้วก็มีโค้ชผู้รักษาประตูก็คือเคกมอสันแล้วก็ริชาร์ดฮาร์ติส2คนนะครับซึ่งตามข้อมูลอัปเดตล่าสุดนักข่าวของฝั่งแมนยูเนี่ยนะฮะก็ได้มีการ confirm นะครับว่าดาเรนเฟเชอร์เนี่ยจะถูกมอบหมายให้เป็นทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนะครับแล้วก็ควบคู่กับตำแหน่งผอ.ทางด้านเทคนิคด้วยผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคนั่นแหละนะฮะควบกัน2ตำแหน่งเลยนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าช่วงหลังเนี่ยดาเรนเฟเชอร์จะเข้ามาคลุกคลีเกี่ยวกับสนามการแข่งขันสนามฝึกซ้อมนะครับแล้วก็เวลามีประชุมเนี่ยดาเรนเฟเชอร์ก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งในการประชุมด้วยในแต่ละครั้งที่มีการนัดประชุมกันนั่นแหละนะครับ ทีมงานก็ประมาณนี้นะครับที่มีการ confirm กันออกมาล่าสุดนะฮะทีมงานชุดแรกนะต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็หน้าที่สำคัญของเบนนี่แมคคาทีนะครับที่เอามาเพิ่มเติมกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ในเรื่องของเกี่ยวกับศูนย์หน้าที่แมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับซึ่งมีการระบุกันออกมาครับจากโรมาโน่นะโรมาโน่เนี่ยมีการระบุเกี่ยวกับทางเลือกกองหน้าก็คือตอนนี้แมนยูเนี่ยมีความสนใจในตัวของเบนจามินเซสโกอย่างหนักนะครับพวกเขาเนี่ยมีการติดต่อเบื้องต้นกับทางตัวแทนแล้วก็เหมือนกับเป็นการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันน่าจะเกิดขึ้นเป็นการสอบถามว่ามีโอกาสไหมที่แมนยูจะซื้อเบนจามินเซสโกเข้าไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าความสนใจของแมนยูเนี่ยจะร้อนแรงก็จริงแต่ว่า ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทาง Red Bull Salzburg ในการคว้าตัวเซสโกนะครับแต่แมนยูกำลังพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของพี่โดก่อนในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะทำความเข้าใจว่าโรนัลโดจะมีอนาคตอย่างไรถ้าเกิดแบบไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างเนี่ยก็อาจจะมีการดำเนินการ ในส่วนของนักเตะรายใหม่ก็คือเซสโก้ก็ได้ที่แมนยูมีการเล็งเอาไว้นะตอนนี้เป็นเป้าหมายที่ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็คือช่วงเนี้ยมันคงไม่มีเป้าหมายอื่นแล้วแหละก็น่าจะเป็นเซสโก้นี่แหละที่แมนยูดูที่จะจริงจังมากที่สุดในตอนนี้แล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยจะเป็นตัวรุกด้านข้างก็คือแอนโทนีแต่ว่ารายนั้นเนี่ยแมนยูก็ทำความเข้าใจว่าค่าตัวแพงนะครับแต่ว่าก็กำลังพยายามอยู่นะครับในรายของเซสโก้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่แตกต่างจากฝั่งของอาแจกที่พยายามรั้งแอนโทนีเลยนะครับเพราะว่าเซสโก้เนี่ยนะฮะแผนเดิมของ Red Bull Salzburg เนี่ยก็คือถ้าเกิดจะขายจริงๆก็คือจะขายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับแต่ว่าแมนยูก็พยายามแบบว่าสำรวจถึงความเป็นไปได้แหละว่ามันจะพอมีโอกาสไหมในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยนะครับ Daily Mail เนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการมองไปถึงศูนย์หน้าอีกหนึ่งรายในลีกเยอรมันเป็นนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับนั่นก็คือซาซ่าคาลาซิสนะครับศูนย์หน้าชาวออสเตรีย ของสตุตการ์ดนะครับเป็นนักเตะร่างสูงนะครับตัวใหญ่ร่างสูงนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานดีกับทางสตุตการ์ดนะครับในบุนเดสลีกายิงไปแล้ว17ประตูจากการลงสนาม36เกมในช่วงซีซั่น2020 จนถึง 21 นะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่แรงจนเกินไปครับประมาณอยู่ที่17ล้านปอนด์ได้แถมทางอายุก็ยังน้อยนะครับคล้ายๆกับทางเบนจามินเซสโก้ของทางเรดบูลซาลบวกนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น2กองหน้า list รายชื่อที่กำลังมีข่าวร้อนแรงกับ Manchester United ในเวลานี้ฮะก็รอติดตามกันครับในเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับศูนย์หน้ารายใหม่ จะมีการเพิ่มเติมกันเข้ามาไหมนะครับส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งแบ็คขวาของเราเลยครับอาจจะมีการซื้อเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งในรายของอารอนวิซาก้าเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าอนาคตเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วนะครับ ตามรายงานจาก MEN เนี่ยดูเหมือนว่าทางแมนยูก็พร้อมที่จะมีการปล่อยแบ็คขวาออกจากทีมอีกสักหนึ่งรายนะครับซึ่งมีข่าวว่าอีธันแลกด้วยนะครับแล้วก็เป็นในรายของอารอนบิซาก้านี่แหละนะฮะที่ทางแมนยูเนี่ยก็ยินยอมปล่อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหาทีมที่มีความสนใจแบบจริงจังเข้ามาติดต่อเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทีมที่ติดต่อกันเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับว่าติดต่อไปในรายของเดียโกดาโลนะครับซึ่งเดียโกดาโลเนี่ยในช่วงซีซั่นใหม่เนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยก็ต้องการเก็บเอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังสโมสรที่มีการติดต่อกันเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบ็คขวาเนี่ยมีอีกหนึ่งรายที่ผมสนใจปล่อยก็คือวันบิซาก้านะครับนี่คือแบ็คขวาที่จะปล่อยมากกว่าที่เป็นเนโกดาโลนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์ของแบ็คขวาเนี่ยมีโอกาสลุ้นนะครับเรื่องของการได้ตัวเลือกรายใหม่นะครับเพราะว่าทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับเทนฮากนะครับนะ แล้วก็เรื่องของเฟรงกี้เดยองปิดท้ายกันครับมีรายงานจากสปอร์ตสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอข้อสุดท้ายครับคือข้อเสนอเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยแมนยูยื่นไปแล้วนะครับให้กับบาร์ซ่าแล้วก็บาร์ซ่าเก็บเอาไว้แล้วแต่ว่าเรื่องของการโน้มน้าวนักเตะเนี่ยนะฮะคือต้องบอกว่าทางแมนยูเนี่ยเตรียมทุ่มงบมหาศาลเกี่ยวกับค่าเหนื่อยครับ อาจจะเป็นสัปดาห์ละประมาณ 300,000 ปอนด์ up อะนะฮะ 200,000 300,000 ปอนด์ up อะให้กับทางเฟรงกี้เดยองนะครับเพื่อเป็นการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับแมนยูยื่นให้ไปเนี่ยมันก็ต้องรอคำตอบจากนักเตะก่อนนะครับว่านักเตะเนี่ยจะสนใจไหมนะครับมันอยู่ที่เงินหรือเปล่านะครับถ้าเกิดอยู่ที่เงินแล้วก็สนใจเนี่ยก็แน่นอนครับว่าแมนยูไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วพร้อมจ่ายไหวนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ใจเขาเนี่ยมันยังอยู่ที่ทางบาร์เซโลน่าไงนะครับยังรักอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องนี้มันก็คือมันลุ้นได้ยากแหละในมุมมองผมนะยังลุ้นได้ยากแต่ว่ามันก็อาจจะแบบแอบลุ้นได้เล็กๆน้อยๆกันไปนะครับกระแสข่าวช่วงหลังสังเกตได้เลยนะครับว่าเริ่มเบาบางลงละในอังกฤษเนี่ยเริ่มมีการเล่นข่าวน้อยลงแบบเรื่อยๆส่วนฝั่งสเปนเนี่ยยังร้อนแรงอยู่นะครับก็ยังแบบวนเวียนข่าวกับแมนยูอยู่สำหรับเฟรงกี้เดยองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ